ฉันขอโทษด้วยนะที่ทำให้พ่อจอมกังวลเช่นนี้ พ่อจอมให้อภัยฉันเถอะนะ
ถ้า ไม่มีอะไรแล้วงั้น จอมขอตัวนะครับ พ่อจอม
ฉันขอโทษนะ แต่หากพ่อจอมไม่พอใจฉันในเรื่องใด ก็บอกฉันมาตามตรงเถอะ อย่าเงียบใส่กันเช่นนี้เลย
จอมต่างหากแหละครับที่ต้องถามคุณใหญ่อะ ว่าคุณใหญ่นั่นแหละ เป็นอะไรไป
ฉันหรือ
ใช่สิครับ ก็หลังจากวันนั้นน่ะ คุณใหญ่ก็ดู ทำตัวตีตัวออกห่างจอมยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
คือ เวลาที่ฉันอยู่กับพ่อจอม ความคิดของฉันมัน มักจะเตลิดไปไกล ฉันก็เลยต้องรักษาระยะห่างเอาไว้ เพราะฉันกลัวว่า จะเผลอไปทำร้ายพ่อจอมนะสิ ฉันขอโทษด้วยนะที่ทำให้พ่อจอมกังวลเช่นนี้ พ่อจอมให้อภัยฉันเถอะนะ
จอม ก็ขอโทษเหมือนกันนะครับ จอมคงอารมณ์ร้อนเกินไปจริงๆนั่นแหละ แต่คุณใหญ่เข้าใจจอมใช่ไหม
ถ้าอย่างนั้นหลังจากนี้ หากเราอยู่ต่อหน้าคนอื่น เราจะทำตัวเป็นปกติกัน แต่ถ้าหากพ่อจอมอยู่กับฉันตามลำพัง ฉันจะให้พ่อจอม อยู่ในฐานะคนพิเศษของฉัน ดีไหม?